ต้องมาตัดผ้า บอกมันเป็นโปรแกรมของผมที่แบบนั่งเขียนเป็นชั่วโมงไอ้นั่งเขียนไป3-4
ฮะ
วันกว่าจะได้เล่น
เปิด YouTube มาบ้าง
นายแบบจะมาขอปุ๊บอยู่ได้เลยไม่ได้มันหนีไม่ได้นาย
เออ ไม่ในเกมพูดไม่ได้
ผมนั่งเขียน3-4 ชั่วโมง ผมนั่งเขียน 2-3วันนะโหกว่าจะได้
อย่าเวอร์อย่าเวอร์ เทียมไปไหนหมดวะ
ผมรวบรวมแบบคนแบบแฮกเก่งๆมาอยู่แคนผมหมดอ่ะ อ้าวบ่นพ่อมึงอ่ะหรือมึงจะเอาอ่ะเย็ดแม่ก็พ่อมึงอ่ะไอ้ควายกูก็เตะก้านคอหรอไอ้ควายเย็ดแม่อย่าห้าวไอ้สัตว์กูจะแทงพ่อมึงรู้สึกแผลไอ้ควายเย็ดแม่ก็เสียวไอ้ควายเย็ดแม่พ่อมึงตายอยู่เลยควายเย็ดแม่พ่อมึงอ่ะก็พ่อมึงอ่ะพ่อมึงขับเรียบร้อยอยู่เลยควายกระโหลกเย็ดแม่ควายกูเตะก้านคอหรอไอ้แม่ย้อยเย็ดแม่มึงคุยกับฆาตกรโรคจิตอยู่นะเย็ดแม่อย่าห้าวมึงไอ้สัตว์เย็ดแม่เดี๋ยวกูแทงพ่อมึงรู้สึกแผลไอ้ควายเอาปะล่ะฮะเย็ดแม่คุยเลยเอาแล้วเป็นเหี้ยอะไรปะล่ะไอ้ควายเย็ดแม่คุย
พี่จะทำไงปาล์ม
ลำพังมึงยังเดินแบบขาเป๋ๆคุยเดินกลับบ้านคุยวันนั้นกูไม่ต่อยมึงก็บุญหัวมึงเท่าไหร่แล้วนะไอ้สัตว์เย็ดแม่กูพาพวกไป40 กว่าคนไปต่อยแขนพ่อมึงไอ้คุยเอาที่แขนช้ำเลยไหมเย็ดแม่ฮะหรือมึงจะเอาไอ้สัตว์ฮะเอาที่ขาพ่อมึงเหรอ เอาขอบคุณแม่มึงอ่ะ
บนอูมีปาล์มบนอูมี
อย่าตลกอย่าตลกสัตว์กูไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเย็ดแม่คุยฆาตกรโรคจิตนะไอ้สัตว์เย็ดแม่
โดดลงแล้วปาล์มโดดไปหามึงแล้วปาล์ม ปักปักปัก
คุยกับฆาตกรโรคจิตอยู่นะมึงไอ้สัตว์เย็ดแม่
นู่นน่ะเห็นมันหัวโผล่อยู่นะ
หลังอูหลังอูหลังอูตัวนึงปาล์มหลังอูตัวนึง
ไอ้โจอยู่ไหนวะ โจ๊กโจ๊กโจ๊กบ้านไอ้นี่บ้านฟ้าโจ๊กบ้านฟ้า มึงเช็คบ้านฟ้าดิ บ้านสลายสลายสลายฟ้าน้อง
หลังมาเก็ตใหญ่
ไม่ใช่หลัง
หลังมาเก็ตใหญ่
โลนอกมาร์เก็ตใหญ่
ตัวล่องเหรออ๋อเห็นแล้ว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 ถังขยะขาวยังไง
อุ้ยพ่อไงนัดเดียว ไอ้เหี้ยแต่ลูกปืนมึงบวก100ไอ้สัตว์ยิงกูนัดเดียวตายเลยไอ้เหี้ย แต่เป็นบอก รู้ป่ะโจ๊กเป็นบอกว่าอะไรแต่มันยิงกูหลายนัดนะเอ
ปาล์มโปมา
ยังไงวะโจ๊กเป็นบอกว่า แต่มันยิงกูหลายนัดนะเอ